ปลา แล้วว่าทำไม่ถูกไม่ถูกที่ และบางทีก็ทำถูกที่แต่ไม่ถูกเวลาของมัน นะ นั้นเรื่องการรู้จักกาลเทศะ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญของปัญญาระดับนี้หรือปัญญาที่มีชื่อว่าสัมปชัญญะ อีกตัวอย่างท่านท่านเปรียบเทียบเหมือนกับการขับรถกลางคืน ถ้ากับกับรถกลางคืนสติสมมติก็อยู่ที่การจับพวงมาลัยในการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ทางการทำตามตามเรื่องของการขับรถ แล้วท่านเปรียบเทียบสัมปชัญญะเหมือนไฟไฟอยู่หน้ารถ ที่จะส่องทางที่เรากำลัง เรากำลังเล่นเล่นอยู่แล้วกำลังวิ่งอยู่ ดังนั้นสัมปชัญญะจะสนใจเรื่องหนึ่งเรื่องความหมาย ของสิ่งที่กำลังทำอยู่ และจุดประสงค์ ของสิ่งที่กำลังทำอยู่ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะทำงานก็ดี เรียนหนังสือก็ดีทำอะไรก็แล้วแต่ ใจหนึ่งเนี่ยอยู่กับสิ่งที่ทำอยู่ ตั้งอกตั้งใจกับการทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องในสิ่งที่ทำอยู่ แต่อีกใจหนึ่งต้องคิดเป็นระยะระยะเรื่องเป้าหมายว่าเราทำเพื่ออะไร อะไรคือจุดประสงค์อะไรคือเป้าหมาย ถ้าเราไม่ คำนึงถึงเป้าหมายของการกระทำนี้หลงได้เหมือนกัน ที่มันหลงได้เพราะว่า เราก็จะเอาความ การใช้เวลา หรือความขยันหรือความตั้งใจเป็นหลักว่ากำลังทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ แต่บางทีอาจจะไม่เป็นประโยชน์เลยก็ได้ เมื่ออาตมาสมัยสมัยหนึ่ง ไปเดินเดินธุดงค์ ในประเทศอินเดียและเดินเดินธุดงค์โดยมีความกดดัน เพราะว่ามีตัวเรือบิน กลับ เมืองไทย แล้วก็ต้องเดินให้ถึงเมืองสารนาถ ภายในแปดวัน แล้วก็เดินในชนบทที่ไม่รู้จัก แผนที่ก็ไม่ค่อยมี แล้ว เราก็ระยะทางเราก็ยังไม่แน่ใจ มันก็อยู่ในระหว่าง สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยห้าสิบเราก็กะได้แค่นี้แต่สำหรับการเดินนี่ ถ้าเรามีเวลาจำกัดคือแปดวัน มันก็ต้อง มันก็ต้องวางแผนล่วงหน้าว่าวันหนึ่งต้องเดินสักกี่กิโล เราก็คิดว่าเออก็ก็คงจะไม่ให้ต่ำกว่าวันละสี่สิบกิโล ถ้าเรามีหวังว่าจะไปถึงอพอที่จะได้ขึ้นเครื่องบินที่เมืองวาราณสีกับ กาลกัตตาแล้วก็ต่อเครื่องไปกรุงเทพ นี่เนื่องจาก เนื่องจากว่ามีความมีความกดดัน อาจจะเป็นห่วงเรื่องเวลา มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตั้งใจว่าจะออกจากถนนแล้วก็เดินตาม ทางรถไฟ แต่อาตมาไม่ทราบว่าเป็นไปได้ยังไง อาตมาไปเดินผิดทางไม่น่าเชื่อว่าเป็นไปได้ แต่ ถึงทางรถไฟ ก็เลี้ยวซ้ายเดินไปทางรถไฟทั้งทั้งที่ควรจะเลี้ยวขวาเดินทางขวา นั้น ช่วงนั้นอาตมาก็ พยายามจะอยู่ในปัจจุบันแต่ว่าอดไม่ได้ที่จะดูว่ากี่กิโลกี่กิโลเพราะว่ามีความกดดันเรื่องเวลา ทีนี้อาตมาก็ เดินไป บางทีก็ ถึงเจอชาวบ้าน ก็ถาม ถามว่า หมู่บ้านนี้อีกกี่กิโลหรือว่าเมืองนี้อีกกี่กิโลเขาก็ทำท่างงๆแล้วไปเจอเจ้าหน้าที่ ของรถไฟซึ่งพูดภาษาอังกฤษได้ดี เพราะว่ากำลังจะไป ไปเมืองนี้ ในระหว่างที่จะไปสารนาถท่านก็บอกว่ามันไม่ใช่ทางนี้มันไปทางโน้น เพราะอาตมาฝังใจว่าต้องเป็นมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะ เดินตามทางรถไฟแล้วก็แล้วก็เลี้ยวผิดมันน่าจะต้องถูก ก็เลยไปว่าเขาว่าโอ้คนอินเดียนี่เชื่อไม่ได้พูดแค่นี้เขาก็ยังพูดอะไรแบบ ไม่เขาทำให้คนอินเดียเป็นอย่างนี้ไว้ใจไม่ได้เลย ไปว่าเขา ทั้งทั้งเดินไปสักยี่สิบกว่าโล ก็จึงจึงรู้สึกตัวแล้วว่าผิดทาง นี่ตลอดเวลาที่เราเดินโอ้ยไปเดินแบบขยันมากเดินเร็วเดิน กำลัง ตั้งแต่ตั้งทั้งที่ตอนนั้นเรา เราต้องเดินไกล แล้วก็อาหารการกินก็มาฉันน้อย แต่ว่ามีพอมีความตั้งใจปรากฏว่าเดินตลอด สามสี่ ชั่วโมง ด้วยความขยันหมั่นเพียร แต่ไปคนละทางที่เราเราจำเป็นต้องเดินพอหยุดแล้วก็ต้องกลับกลับไปเพราะเราขาด ขาดความระมัดระวังขาดขาดความ รอบคอบในเรื่องทิศทาง อันนี้ตัวอย่างความอาตมาว่าเราทุกคนก็เหมือนกัน เวลาเราก็จำจำกัดอยู่แล้วนั่นเราก็ต้องมั่นใจว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่ มันมีเป้าหมายไหมมีเป้าหมายอะไร จุดประสงค์ นี่เรื่องเป้าหมายหรือจุดประสงค์นี้เราแยกเป็นเป็นสองส่วนก็คือเรียกว่าสองประเภท คือคนเราจะทำงานอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราก็จะต้องมี จุดประสงค์หรือเป้าหมายย่อยเป็นระยะระยะระยะเพื่อจะได้มีกำลังใจ แล้วก็ต้องมีเป้าหมายสูงสุด อย่างเช่นถ้าเป็นพระสงฆ์นี้ก็มีพระนิพพานเป็นเป้าหมายสูงสุดแต่ว่าพระเราถ้าตั้งแต่บวชใหม่ๆนี่ถ้าจะเอาแต่พระนิพพานเป็นเป้าเป้าหมายมันมันห่างไกลเหลือเกิน ดังนั้นเราก็ต้องมี เป้าหมายย่อยๆเป็นระยะระยะเพื่อจะมีความรู้สึกว่าก้าวหน้า ดีขึ้น เพราะในการในการเรียนของเราเหมือนกัน เราก็ควรจะตั้งเป้าให้กับตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบ กับคนอื่นเขาว่าอยากจะเก่งกว่าคนนั้นอยากจะ ดีเท่าคนนี้ แต่ก็เอาเอาที่เราทำได้ปัจจุบันนี้เราคิดว่าภายในสามเดือนเราควรจะมีเป้าหมายอะไรบ้างที่จะพัฒนาตัวเองหรือว่าหนึ่งปี อย่างนี้มันต้องมีเป้าหมายที่ เจาะจองอยู่ในวิชาต่างๆหรือในเรื่องศูนย์ตัวเรื่องวิชาชีวิตในเรื่องการ แก้นิสัยไม่ดีบางอย่างเราจะทำให้สิ่งที่ดีในตัวเราได้เพิ่มมากขึ้นบางอย่าง ซึ่งเป้าหมายย่อยนี้ ควรจะเป็น ประเภทที่เราวัดได้ ถ้ามัน ทำเป็นนามธรรมมากเกินไปว่าเอออยากจะเป็นคนมีเมตตามากกว่านี้หรือว่า อยากจะเป็นคนมีความเห็นแก่ตัวน้อยกว่านี้หรือว่า อยากจะเก่งทางคณิตศาสตร์มากกว่านี้ ถ้ามันถ้ามันกว้างอย่างนี้มันจะเป็นเป้าหมายย่อยไม่ได้มันต้องมีอะไรที่เราวัดได้ว่าว่า จะต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้มันก็ต้อง มีรายละเอียด และก็ต้องเป็นสิ่งที่ วัดได้ เป้าหมายในระดับสูงนี้เราวัดไม่ได้ แต่เป้าหมายที่เราต้องการเป็นระยะระยะเพื่อให้กำลังใจตัวเองเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่วัดได้ ดังนั้นการที่เราตั้ง เป้าหมายของตัวเองสำนึกอยู่ในเป้าหมายทั้งระดับสูง อย่างเช่นอยากจะเป็นคนไม่มีกิเลสและมีกิเลสน้อยที่สุด เราอยากจะมีคุณงามความดีในตัวเราให้มากที่สุด อันนี้แล้วก็เป็นเป้าหมายระดับสูงระดับเป็นนามธรรมมาก แต่ว่าในในระหว่างการเดินทางการดำเนินชีวิต เราก็มีสัมปชัญญะใช้ใช้สติปัญญาของเราในการที่จะ ตั้ง เป้าหมายในเรื่องต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องที่เรารู้สึกยังเป็นปัญหาอยู่ แล้วเมื่อเรา ได้ สำนึก ในเป้าหมายหรือว่าเราตั้งเป้าให้กับตัวเองแล้ว ข้อต่อไปก็คืออะไรต้องใช้ปัญญา ดูว่าวิธีการใช่ไหม คือไม่ใช่ว่ามีเป้าอย่างเดียวว่าต้องมีวิธีการ เราก็ต้องมาคิดว่าวิธีการไหน ที่เรามันจะดีที่สุดสำหรับเราอาจจะเหมาะกับเราและเหมาะกับสถานที่ที่นี่ วิธีการบางอย่างนี้คนอื่นอาจจะได้ใช้ได้ผลแต่อาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้ เพราะนั้นนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของปัญญาในการที่เรา ตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองแล้วก็สามารถเลือก วิธีการที่ดีที่เหมาะสมกับเรา อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญญา อีกส่วนหนึ่ง คือปัญญาจะมีหลายชื่อ อีกอีกอีกชื่อหนึ่งของของปัญญา ที่เราจะต้องใช้ในส่วนนี้ก็คือที่เรียกว่าวิมังสา วิมังสาก็เป็นเรื่องการประเมินผล และการคอยปรับปรุงแก้ไข เพราะว่าเราเราคิดว่าอืมเรื่องจะได้ผลในเรื่องนี้ตั้งเป้าอยู่ตรงนี้ภายในสามเดือนจะตรงนี้จะใช้วิธีการอย่างนี้ แต่มันไม่ใช่ว่า ตัดสินใจว่าจะใช้วิธีนี้ แล้วเลิกไม่ต้องคิดอีกแล้วเพราะบางทีเราก็ต้องอาจจะต้องปรับอยู่ในในในบางส่วน หรือว่าอาจจะถึงจุดหนึ่งที่ว่าคิดผิดเนี่ยวิธีนี้ไม่ไม่ไม่เหมาะเปลี่ยนเปลี่ยนซะดีกว่า ฉะนั้นสตินี้สติจึงเป็นเรื่องของการทำงานแบบไม่วอกแวก ทำงานโดยมีเก็บข้อมูลความรู้ต่างๆที่จะมีประโยชน์ในการทำงาน แล้วก็ไม่ลืมไม่ลืมสิ่งที่ควรจะจำไว้และสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการเรียนและการทำงานแต่พร้อมกับสติอย่างนี้ต้องมีปัญญา ปัญญารู้ตัวรู้ตัวเรื่องบาปบุญคุณโทษ รู้ตัวว่ากำลังทำเพื่ออะไร มีปัญญาในเรื่องเป้าหมายมีปัญญาในเรื่องของวิธีการมีปัญญาในเรื่องการประเมินผลการปรับปรุงแก้ไขวิธีการให้ได้ผลมากที่สุด เพราะนั้นก็นี้ก็เป็นเรื่องของสติ ในเรื่องของสัมปชัญญะเรื่องของการ ใช้คุณธรรมสองข้อนี้ในการเรียนในการ ในการสอน ในการศึกษาในทุกๆเรื่องวันนี้ก็คงจะพอสมควรในเวลา